สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านนะคะ พามาดูพระเอกเล็กนะคะ ทำไรจ้า <laughs> คือแต่งแต่โดนๆแล้ว กำลังแต่งหน้านะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาออกไปเบิ่งข้างนอก บรรยากาศทั่วไปนะคะ อยู่หน้างานนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ มื้อนี้นะคะ เป็นระบบเสียงอเมเจอร์ พอแล้วพอทัวร์ละเด้อ พอแล้วพอทัวร์แล้ว แต่โดนโดนแล้ว แม่ดวงดาวนะคะ เอาสาวสุดม่วงมานั่งอยู่นี่เฮ็ดหยังเย็บสูท
วันนี้สุดเพชรเอาออกมาสำรวจ
ฮะ เอามาสำรวจ เอามาตรวจเบิง
ว่ามันขาดบ่
ค่ะ
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงที่รักและเคารพทุกท่านครับ
พาชมบรรยากาศ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ลานเพลินแห่งความสุขลานเพลินแห่งความบันเทิง
อเมเจอร์นะคะ
กับหมอลำวงใหญ่เพชรลำเพลิน นะครับวันนี้ได้มีโอกาส มามอบความสุขความบันเทิงให้กับแฟนเพลง
ลูกตู
ชาวบอวินนะครับ
ลูกตูทำบัตร
ก่อนอื่นต้องกราบนมัสการไปยัง พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส วัดห้วยปราบตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ฮะ
ขอบคุณไปยังป๋านบนพลักษ์กรุ๊ปป๋าหมอนพาจั่วและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานในวันนี้นะครับซึ่งงานวันนี้ เป็นงานประเพณีลอยกระทง ของแฟนเพลงชาว ชุมชนวัดห้วยปราบ
พาชมบรรยากาศทั่วไปนะคะ
ชุมชนบ่อวินพี่น้องชาวศรีราชาพี่น้องชลบุรี และมีรักแฟนเพลงที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาทำการทำงานอยู่ที่ ชลบุรีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับอีกไม่นานเกินรอนะครับเสร็จสิ้นภารกิจจากการลอยกระทง
ค่ะพี่น้องบรรยากาศทั่วไปใต้เวทีนะคะ พี่น้องค่ะน้องๆกำลังแต่งหน้าแต่งตาเนาะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ไม่แย่ง งานงิ้วบ่
ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ภายในเข้าสู่ลานเพลินแห่งความสุขลานเพลินแห่งความบันเทิงกับหมอลำวงใหญ่เพชรลำเพลิน
<laughs>
ภายใต้การนำทีมงานของหมอลำสาวเสียงออดอ้อนพรพิรดีพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านสายจั่ว
นี่ครับบรรยากาศทั่วไปนะคะพี่น้อง
และศิลปินอีกมากมายกว่า สองร้อย ชีวิต
อันนี้ก็เป็นเต็นท์ศิลปินเป็นเต็นท์ไผเต็นท์มันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ
พร้อมจะหยิบยื่นความสุขให้กับมิตรแฟนเพลงด้านหน้าเวทีพร้อมทั้งมิตรแฟนเพลงที่รับชมทางออนไลน์ทางไลฟ์สด
เต็นท์ใครเต็นท์มัน
สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ ความสุขความบันเทิงจะบังเกิดต่อสายหูสายตาของท่าน จนถึง
บุ้ย
ตีหนึ่งโดยประมาณนะครับ
บ้านไหนแล้วอยู่
ความสุขความบันเทิง ความมวลความเสื่อจวดจากแน่นอนพี่น้องอีสานบ้านเฮาสายจวดสายหมอลำเรียกเชิญใจกับเด้อ ผู้อยู่รอบนอกนะครับพี่น้องแฟนเพลงที่อยู่ภายรอบนอกนะครับ
นี่นะคะพี่น้องครับ บรรยากาศทั่วๆไปนะคะตอนนี้ก็เป็น
เสร็จสิ้นจากภารูกิจนะครับลอยกระทงซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ภายใน
คอสต ม
รับชมหมอลำวงใหญ่เพชรลำเพลินหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินนะครับซึ่งเดินทางมาจากบ้านแพง ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม นำความสุขความบันเทิง ระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ มอบความสุขกับแฟนเพลงอย่างเต็มที่แน่นอน ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ภายในครับจับจองมองหาที่นั่งที่รับแฟนเพลงที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ค่ะพี่น้องชมบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศทั่วไปนะ
มวลซึนกันแน่นอนครับพี่น้องอีสานบ้านเฮา กับศิลปินพระเอกนางเอก ตลกโคศกนะครับพร้อมจะมอบความมวลความสุขพี่น้องนะครับด้านหน้าเวทีสนุกสนานกันแน่นอนครับเวลาแฟนเพลงนะครับ
ครับขอขอตัวแทนทีมกล้องหนึ่งคนนะครับเอาปัญหา
เอามาใส่
ตัวแทนทีมกล้องนะครับ
ไปท้ายไปไลฟ์สด
อ๋อ
ทีมไลฟ์สด
อะไรอยู่ข้างใน
เอาตอนนี้ก็คงจะได้เวลานะครับที่ทีมงาน หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ที่จะ ทำการแสดงนะครับก่อนที่ทุกอย่างทุกทุกระบบนะครับอยากเข้าสู่โหมดการแสดงก็ขอบคุณนะครับทุกท่านขอบคุณ
อ๋อมีประตูตรงนี้
หลายๆท่านที่ฝ่ายประสานงานที่ให้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
นี่นะครับพี่น้องคะตอนนี้นะคะยังไม่เปิดขายบัตรนะ
ได้มาเปิดทำการแสดงในสถานที่ตรงนี้คือ ลานเพลินข้างนะครับถือว่าวัดห้วยปลาดนะครับโซนเขตของบ่อวินนะครับของศรีราชา ชลบุรีของเราก็คงจะเป็นครั้งแรกนะครับของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินซึ่งคาราวานทีมงานนะครับสองร้อยกว่าชีวิตเดินทางมาจากบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามวันนี้นะครับ ใน สไตล์หรือเอกลักษณ์ของ หมอลำเพลิน นะครับวันนี้ก็ จะมามอบความสุขความบันเทิงทางหน้าหน้าเวทีนะครับหลากหลายสไตล์หลากหลายการแสดงวันนี้นะครับพี่น้องห้องบัตรนะครับจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วก็คงจะได้เวลาเปิดทำการ ขายบัตรขายตั๋วนะครับวันนี้ก็ถือว่าในราคาที่ นะครับ พอเหมาะพอควรหนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทแต่ความคุ้มค่า
ระบบนะคะตอนนี้นะคะ
ในบัตรผ่านประตูวันนี้บอกได้เลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนและก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องที่นะครับเดินทางมาไม่ได้วันนี้มีทีม
เรียบร้อยป่ะ
เรียบร้อย
งานไลฟ์สดทีมงานนะครับ
สายมันขาด
เพลินอีสาน
สายปลั๊กขาด
อ๋อ
ทีม
กันบ่มาลูกน้องมันก็ บ่รู้
ทีมไลฟ์สดเพลินอีสานก็
มันมัน
ถือว่าเป็นทีมกล้องที่
มันได้เบิ่งได้อยู่เสียบ่ติดเลยมันก็เฮ็ดหยังบ่ถูก
นะครับมอบ
ต้องมาต้องจวดแหละ
เป็นการไลฟ์สดให้กับพี่น้องที่เดินทางมาไม่ได้วันนี้ก็สำหรับสามวันเหมาสองร้อยห้าสิบเก้าคะแนนฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับฝากพี่น้องเด้อนะครับทางด้านหน้าเวทีฝากนะครับประชาสัมพันธ์ไปยังนะครับพี่น้องที่ถือว่าวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับพิเศษใครที่ชื่ออำนวย
เฮีย
ใครที่ชื่ออำนวยไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงนะครับวันนี้ชมฟรีนะครับชมฟรีประสานงานทางห้องบัตรได้เลยนะครับวันนี้รับประกันคุณภาพโดยผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับแล้วก็ทีมงาน
อุ้ยใส่ชุดนี่ติดไปลอยกระทง พ่อด่าเด้อ แน่แน่แน่เห็นผู้สอนละไส้ในบันไดเท่าแล้วเท่าแล้ว
นะครับ ป๋านพพาจวดแล้วก็ป๋าหมอน พาจวดนะครับฉะนั้นแล้วเมื่อนี้ฝากพี่น้องเป็นหลักเป็นเพลง
แม่นั่นแหละเท่าแล้ว พอปงได้แล้ว
เอฟ ซีแฟนครับสุขุมสุขขอบคุณนะครับคุณป้านะครับพี่สาวคุณพ่อสงกรานต์นาวงศาป้าประสานสายหยุดแล้วก็ป้าทั้งสองนะครับขอบคุณ
โพดโพดแท้
นะครับที่มาให้กำลังใจลูกหลานแล้วก็ลูกสาวนะครับ
เออนั่น เตะซ้ำ
ตอนนี้กับป้าอิ๋ววันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับแล้วก็ทีมงานวันนี้ นะครับพี่น้องที่อยู่ภายนอกนอกนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่จบสามผลงานเพลงนะครับจบสามผลงานเพลงเราก็คงจะได้เวลาเปิดทำการแสดงเลยนะครับ
อุ้ยชุดน่ะ บ่ซ้ำ สวย เขาคือชุดงามแท้
ยอม
<laughs>
เราต้องยอมหลีกทาง
เฮา เฮาแพ้คักคัก
บ่ เราบ่แพ้
เฮาแพ้ตอนนี้แหมตอนอยู่เทิงเฮาบ่แพ้
เราบ่แพ้ แต่ว่าเราละลายไปเลย ความมั่นใจเขามาแบบ
<laughs> โอ๊ยเขาพกความมั่นใจมามาก
หมื่นหมื่นล้าน ค่ะ
พกความมั่นใจมามากแม่สวัสดีค่ะ
นะ
<chuckles> บ่ได้ยินดอก <chuckles>
ไม่ ไม่หวั่นไม่หวั่นมาม่า
ฮะ
ไม่หวั่นไม่หวั่นมาม่า
ใช่เขาสุดยอดมาก ความมั่นใจเขาพกมาเกินล้าน
และแฟนเพลงอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตทีมงานอาจารย์ดนตรีนะครับเช็คความพร้อมทุกระบบนะครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะฝากไว้กับ
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การแสดงอย่างเต็มรูปแบบ
อ่า
ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
พาพี่น้องมาเบิ่งครูเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับจับจองมองหาที่นั่ง
บ๊ายบายค่ะ